สวัสดีครับ FC วันนี้ผมพาทุกท่านมารู้จักสินค้าตัวนี้นะครับ มันคือตาแมวนะครับ หรือลูกแก้วดูนำ้มันของปั๊มพ่นยา3สูบมารูยาม่าตัวแรกเนี่ยจะเป็น 092241หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ โอเค ก็ตัวที่2เนี่ยเป็น 120821 จะเป็นโมเดล MS413 จะเป็นรุ่นเก่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นปัจจุบันแล้วก็ใช้ได้เกือบทุกรุ่นเลย MSD 41 MSD 45 MSD 55 MS 415 MS 417 419 MSD 515 615 สารพัดรุ่นเลยนะตัวนี้นะ เป็นรุ่นใหม่ปัจจุบัน เดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดแต่ละตัวให้ทุกท่าน ตัวนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น132856 นี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนลูกแก้วเขาจะเปลี่ยนทั้งอัน สาระของคลิปที่เราเอามาทำก็คือว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นแบบไหน ตัวนี้เป็นแบบไหน ตัวไหนเป็นแบบเกลียว ตัวไหนเป็นแบบอัดล็อก ตัวไหนเป็นแบบสกรู เราก็เลยเอามาถ่ายต่างหากให้ทุกท่านดู อย่างไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นของ MS 415 ตัวนี้ 415 315 นี่นะ 415 ลูกแก้วเขาจะเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบเกลียวนะ ส่วนไอตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ MS 40V เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ลูกแก้วเนี่ยลูกค้าบางคนไม่รู้นะ มันคือถอดไม่ได้นะ เวลาเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งฝาอย่างนี้เลย เวลาเบิกจากห้างมาต้องเปลี่ยนทั้งฝา มันเป็นแบบกดล็อกถอดไม่ได้นะครับ ถ้าถอดได้มันมีโอกาสแตกสูงมากเลย ก็เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ทุกท่านดูนะ ว่าตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่ สักครู่ครับ อ่ะ เรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้วงนอกเขาจะโต ประมาณ 34.5 มิลนะ ความสูงทั้งตัวเนี่ยก็จะสูง 21.5 ตรงเกลียวเนี่ยนะ ตรงเกลียวนี่โต 27 มิลนิดๆ อันนี้เข้าใจว่าเป็น M27 เกลียว 2 โอเคนะครับ ส่วนตัวถัดไปเนี่ย MS 413ร้านไม่มีข้อมูลนะครับว่ามาใช้แค่ 413 อย่างเดียวหรือเปล่า หรือใช้ได้รุ่นอื่นเก่าๆหรือเปล่า แต่ว่าทางร้านรุ่นที่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีขาย ปัจจุบันเนี่ยมันใช้แต่แบบนี้แบบเดียวนะครับ ตัวนี้สูง 32 ตัวนี้สูง 40.5 นะครับ แล้วก็ความหนาตัวนี้สูงประมาณ 7 มิลมาดูข้างๆตัวสกรูเนี่ยน่าจะเป็น M6 นะ M6 ยาวประมาณ 8 หรือ 10 มิล ใช้สกรูขันเข้าไปให้แน่นเฉยๆอ่ะตัวสุดท้าย โอเค ตัวนี้วัดได้ 38 นะครับ ส่วนข้างในนี้วัดได้ประมาณ 36 โอเคนะครับ ก็ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ